พูดบ่อยมากพระพิมพ์นี้ วัดเนี้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะผมอยากให้พี่ๆได้ไปหา พระที่ดี มีพุทธคุณ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับไปใช้พระตามกระแสเน้นพุทธคุณถูกต้องครับ เพราะอะไร นี่คือพระที่หลวงปู่เสกปลุกเสกเอาไว้ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกเอาไว้ แน่นอน 100% ประวัติการจัดสร้างชัดเจนแน่นอน นะฮะ ขนาดที่ว่ากำลันเล็กนกในแขวนไว้ติดตัวตลอด จนสิ้นอายุไข องค์เดียวด้วยนะ แล้วเป็นวัดห้วยเสือไม่ใช่วัดปากคลอง นะครับผมถึงบอกพี่ๆไงว่าไปหามาใช้ซะ พุทธคุณเนี่ยหลักล้าน เท่ากับประภามณฑล เท่ากันเดะนะครับเพราะหลวงปู่สุขปลุกเสกเหมือนกัน นะฮะ แตกต่างกันแค่ออกคนละวัดแค่นั้น นะฮะ ลองพิจารณา นะครับ พิจารณา ด้วยความรอบคอบนะฮะด้วยความรอบคอบว่ามันจริงอย่างที่พูดไหมนะครับ นะ เอาจากเนื้อดินก่อนละกันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเก็บเยอะผมเจออีกผมก็เก็บอีกนะ เพราะผมถือว่า เอาง่ายๆนะพระแบบเนี้ย ผมเช่ามาหลักร้อย แบบไม่บังกันเลยนะครับผมเช่ามาหลักร้อยจริงๆนะครับไม่หลอกกันผมเช่ามาหลักร้อยจริงๆเพราะว่าผมจะบอกพี่ๆให้รู้ป่ะ คนที่เขาเล่นพระบางคนยังไม่รู้เลยว่าพระที่ไหน แต่เรารู้เต็มอก แล้วถามเราไม่เก็บเหรอ เราจะปล่อยผ่านไปจริงๆเหรอ นะฮะเดี๋ยวส่องให้ดูทีละองค์นะครับ นะ พระแบบนี้นะ เก็บใส่ ที่บังแดดแปะไว้ในรถไม่ต้องกลัวหายฮะเพราะพระไม่แพงมากถ้าไม่ต้องกลัวนะครับ หายก็ไม่เสียดายถูกไหม เพราะราคาค่างวดไม่แพงแต่ผมบอกเลยนะพุทธคุณเหมือนกันเดะ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูทีละองค์นะว่าเก่าเหมือนกันหมดไหม นะครับ นะ ถามหลายคนนะหลายคนเขาจะมองโอ้ยเนี่ยพระพิจิตรหรือเปล่าบอกไม่ใช่ครับไม่ใช่พระพิจิตรฮะ นี่เป็นพระ เม็ดน้อยหน่านะเรียกเม็ดน้อยหน่าแล้วกันนะ ฮะ พิมพ์เม็ดน้อยหน่า วัดห้วยเสือ เพชรบุรี นะฮะอ่ะ องค์แรกนะ องค์แรกนี่คือองค์ที่ผมได้มาครั้งแรกนะ อันนี้คือองค์ที่สองนะครับ พระแบบนี้นะฮะผมจะบอกให้นะ100 ปีบวกอยู่แล้ว เนื้อดินเก่าอย่างเงี้ย100 ปีบวกอยู่แล้ว แล้วถามว่าทันหลวงปู่ศุขไหมล่ะ เหลือเฟือฮะ ใช่ใช่อ่าฮะ เนี่ยครับ เนี่ยท่านดูดิ จะรอพระหลวงปู่ศุขหลักแสน ต้องถามตัวเองก่อนนะครับดูเป็นหรือยัง ต้องถามตัวเองก่อนนะดูเป็นหรือยังแม่นหรือยัง นะครับ ดูเองพอที่จะจ่ายเงินหลักแสนได้หรือยังนะครับ นะฮะ เนี่ย แต่แบบเนี้ย นะครับ หลักพัน นะครับ ท่านจำราคานะวันนี้ที่ผมแบ่งไว้ให้ดีนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าอีก 2-3 ปี 4-5 ปีราคาจะขยับขึ้นไหม นะฮะ เนี่ย นะครับ ค่านิยมก็จะแพงมาอีกนิดนึง นะ เขาเรียกพิมพ์พระร่วงนั่งนะหรือพระเสิร์ช นะหรือพิมพ์พระเสิร์ชนะฮะเนี่ย ถ้าดูความเก่าเห็นไหม ของเนื้อดินเห็นไหมเนี่ย มันหลักร้อยปีอยู่แล้วฮะ เอ้ยแต่แปลกนะ พระอย่างเงี้ย ตอนที่ผมเดินเช่ามาเนี่ย พูดจากใจเลยนะผมยังไม่เจอเก๊นะ แต่ไม่ค่อยได้เจอนะแต่ไม่ค่อยได้เห็นนานๆจะเห็นสักองค์นะ เนี่ยยังไม่เคยเจอนะฮะ แต่ต่อไปถ้าพระมีราคาก็ไม่แน่นะ นะฮะ ผมเดินสนามทุกวัน ผมยังเจอแค่2 องค์อ่ะคิดเอาเองแล้วกัน ผมยังเจอแค่2 องค์อ่ะผมเดินสนามทุกวันนะอย่าลืมนะ เจอแค่2 องค์อ่ะ นะพิมพ์รัศมีเนี่ย บอกเลยนะ ชีวิตมีแต่แสงสว่างนะ ถ้าได้เช่าบูชาเนี่ยท่านดูดิท่านดูความเก่าดิเนี่ยอ่ะ โอ้ยอย่างกับพระกุ เนี่ยท่านดูดิ นะฮะ นี่ อ่ะ อันนี้ไฮไลท์ หายากสุด แล้วเดินมาก็เจอองค์แรกด้วยนะ อ่ะตั้งสมมติฐาน ใช่พระหลวงปู่สุขจริงเหรอ เชื่อไหมพระรุ่นนี้เขาเล่นมาตั้งแต่โบราณแล้วนะ เขาเล่นมาแต่โบราณแล้วนะ นะฮะนี่ ท่านดูความเก่า นี่ก็ห้วยเสือเหมือนกันแต่เป็นเนื้อชินเนื้อชินจะหายากกว่าเนื้อดินนะ บอกพี่ๆก่อนนะฮะเนี่ย แล้วถามว่าความเก่าของเนื้อตะกั่วขนาดเนี้ย ยังไงก็ถึง นี่เป็นตะกั่วที่เก่ามากนะอย่างน้อยต้องมี245 246นะ เนี่ยท่านดูความเก่าเนื้อตะกั่วเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยไขขึ้นเต็มเลย เนี่ย พระอย่างเงี้ยยังไม่แพงมากเก็บได้รีบเก็บนะผมบอกเลยนะ นะฮะ เกิดสมมุติ ข้างนอกเขาขาย 3-4 พันให้ผมมาขาย1,000ก็คงไม่ได้แล้วนะณวันนั้นน่ะบอกพี่ๆกันก่อนนะฮะ นะฮะ มันต้องขยับกันไปตามกลไกตลาดนะ เนี่ย แต่ณวันนี้ผมบอกเลยว่ามันเก็บได้นะยังเก็บกันได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะราคาจะขยับนิดนึงนะราคาจะขยับนิดนึงนะฮะ พระกรุวัดห้วยเสือ แนะนำไปหามาติดรถไว้คนละองค์ก็ยังดี